สบายดีไข่เซนครับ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 เซนครับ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 เซนครับครับครับโอเคกล่าวสบายดีสำหรับสายเดาตะเกงทุกคนเนาะยินดีทำก็เข้าสต็อกนะครับชาแนลของเราโอเคโอเคหลังจากที่เราห่างหายันไปประมาณสองอาทิตย์กว่าเนาะสองอาทิตย์ปลายนี่แหละที่เอาไว้ลงคลิปก่นเพราะว่า อาค่อยฆ่าสิงเนาะว่าคนควบบนเฮียนเสิงเนาะสิงจบซั้นมาเจ็ดเนาะอันนี้ก็หากระสิงแล้วเนาะอีกอย่างก็ฝนฟ้ากระตกเลยเนาะแบบบรรยากาศบอไฮ้นะหลับประเทศคลิปลงแบบฝนตกตลอดเลยเดี๋ยวมึงฝุ่นโว้ยเลย <S <S อีกอย่างอ่ะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนคน,คนในเมืองค่อยนี่แหละติดโควิดละกะเจ้าละ่ะสีล็อกดาวน์แล้วเนาะมัเจะไว้ออกไป่ใส่เนาะมีคนติดโควิดนะกะเจ้าระบให้ออกไป่ใส่ ไอคลิปเนี้ยช่วงนี้ชาประเด็นนี่แหละอีประเด็นนึงก็คือว่าค่อยสั่งเครื่องมากบ่ด้เนาะเพราะว่าเงินขึ้นเงินแบบเงินบาทสูงเนาะเครื่องแพงค่อยบุกกาสั่งเงินโบราณนะสั่งบ่อยเดี๋ยวให้ท่าเดี๋ยวทางเงินลงก่อนค่อยสั่งอะไรไมใ่ใช่อะไรอีกเงินลงจัดให้เบิ้งไอคลิปนี้ก็เท่ากับบูมี่ยังหลายเนาะสิมาเห้สีทอ่อจีนเนาะอันนี้ก็ทอ่อจีนเพื่อจะได้ค่าเนาะใส่ได้อาทิตย์ปลายเนยาะค่าขอโทรค่าเดี๋ยวให้เบิ้ง นี่ใส่ไ่าทิศปลายเนาะคอขาเลยนี่อันนี้ค่อยกับไปเสียมมาแล้วเนาะเป็นเสื่อทองแดงเอ้ยแว่นทองเหลืองทองเหลืองเสื่อมมาไปเทียบร้อยเนาะเพราะว่าอยู่บ้านค่อยบุมีตัวยิงอากนเนาะต้องได้เสื้อแบบนี้เอาเนาะนี่กับบวงามอะไรเนาะบ้มบูฮ้มันขาดได้ในใดค่อยกันโอเคเพราะว่าใส่ในที่กลัวขี้เมียงเนาะสนิมขึ้นเต็มเลยเนี่ย สีมเต็มเลยไข่สีมาเห็ดสีดำเนาะมันนี่สีเดียวที่มาเห็ดมันนี่ก็เป็นสีอ่าสีดำเนาะดำยิงทรายสีเหลือจะที่ไอยเห็ดผ่าจักรถเนาะสีมันเหลือแล้วไข่จะไมดสีท่อเนาะเพราะว่าสีเหลือสีเหลือต้องไมดสีท่อเป็นสีดำยิงทรายนั่นตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาเบิกกันเลยว่าสีเป็นเอ้ยสีงาชนใดเนาะเป็นสีดำยิงทราย ปกติเจ้าสีเ็เป็นสีดำดานเนาะดำดาเป็นสีละเอียดงามเนาะอันนี้เป็นสียิงใสอ่ะไม่ใช่ปิดกระดุกกระดิบอย่าบงี้งไปไปนี่สียิ่อองใสมันสีเป็นแบบนี้เนาะนี่ยเนี่เนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเนาะเอาลรามาพ่นสีเบาไงว่ามันสีงาสมสุดเลยเอาลองบูฮู้เนาะโอเคหลังจากที่ค่อยให้คลิปนี้ลงไปกยยันอีกโดนพูดแล้วคอยจะได้ลงคลิปอีกนะเนาะเพือ่อคนถามเนาะอีกเดือนมานี่จะได้นนคลิปเพราะว่าอ่าเงินบาทยังขึ้นสูงเนาะเงินมันสูงเหมืนกแบบ พราะว่าคอยสัางเครื่องมาแต่ไทใหะมันต้นได้จ่ายเงินกีเพราะว่าคอยบรมเวณซีเงินบาทเนาะคอยจนได้เสียหลายกว่าเงินบาทเงินคืนคนเงินคนคืนเลยช่วงนี้สั่งอย่างไรเงี้ยยีอ,อย่างโควิดนี่โอ๋เราเล่นว่าที่เอารถนี่แหละไปเทสทอจีเนี่ยเนาะไปลองครับเดี๋ยวมาไปไนนว้เนาะเพราะว่าคนตกฝนตกหลายช่วงนี้โรคคู่มือเลยฝนรู้ว่าเมื่ออื้อแข็งอื้นสีตกหรือเปล่ววาเนาะเดี๋ยว่าแข่งค่อยก็เมื่อค่อยตกเดี๋ยนี้ ยกทั้งมือเลยโอเคเดี๋ยวเขาบัวลายแล้วเดียวขออนุญาตไปคัดสีท่อแล้วเราจะไปคุณสีเลยเนาะเดี๋ยวมีช่วงนเลโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย let's go โอเคอเนาะหลังจากที่เข้าคัดสีไปทีร้อยก็จะได้ประมาณนี้เนาะนี่ส่วนท่อก็บซมีห่อนี่เนาะเพราะว่าอันนี้มันหักครับอ่าตัวนี้มันปะทะครับเกลียวเนาะปะทะเดียวเป็นหอยเลยนี่ประมาณนี้เนาะค่อยคัดสีแล้วกันเลย ค่อยกับจะเอาสก,อ,าสกอตเนาะพันไว้เพื่อมให้สีถึกอยู่นี้แต่ก็เอาสกอตตัวนี้ติดไว้เนาะนี่ติดเพิ่มใบให้สีถึกเนาะติดอ้อมค่อยจะที่แต่เป็นคนนี้เนาะมูฮูว่าสีนี่สีพ่อหรือเปล่านะเพราะว่าสีนี่กับเลือแจเหลือจากสีที่ค่อยเจะผ่าจักรรถเนาะผ่าแข้งท่แหละสีเหลือเราค่อยจะไม่ดท่อเนาะเจะสีท่อไม่ก็คิดโอเคเดี๋ยวเราลองคนกับเรือนนกันเลยนะเดี๋ยวถ้าพี่พอยู่พ่อกับ ต้องได้เอาสีดำด้านนะเราพ่นกำดังยาสีอยู่เพราะว่าโ,โอ้พ่นนะจะจับมอเพราะว่าสีน้อยเนาะต้องพ่นกำจับมอสีน้อยสีน้อยโอ้เห็นนะบ่เด็ดเลยน,นี่ก็เด็กเด็กก็หาเสี่ยวนนเนี่ยโอ้ปกติฝนสีโต๊ะมื้อนี้แหละจะได้ถิ่นเด็ดรอมื้อนี้มานานละขามือเด็ดออกนี่ ดิกล่อลุ่นุบข้มือเนาะทาเด็ดออกอย่าเฮจดีทาลายมือรีเพ่เวชได้สีนี่เลยว่าจะเฮจดีฮิตโดนนั่นแหละเพราะว่าเด็ดบอกเนาะเราบริเวชว่าดเจดีฮิตโดนสีนี่เลยเคสเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวพอพูดยิ่รอบส่งส่งก็พ่นเนาะบุพพ์ลายนี่ประมาณนี้รอบแร็กอะไรนี่ เดี๋ยวถ้าเราสีแหงแเดี๋ยวพูดยังลำสนเนาะนี่มานลยด้วยส่วนน้ำหยาดลงมาหนึ่งกัะสบินน้ำอยู่ในท่อน,นี่เราเพว่มไฟล้างท่อโอเคนี่ห่มละนี่แหละบนระเดะก,กันเลยปกติโอ้ยฝนเมนี่ก็หาจะเห็น,นก้อนเมฆกับเดดเนาะเดี๋ยวเข,ขาคาดยังไงมันก็นตกอีฝนมันมาช่วงสองสามโมงเนาะควรจะตกโอเคมาเดี๋ยวต่อเลยมันจะแห้งละแหละ Đi đi đi. Khoa bọ nó đi. Nhặt cho vô. Miss. อย่ามารอบสามนี่เนาะโอ้ยชียังเหลืออยู่ยังไงยังได้อยู่เดี๋ยวามาสามรอบเลยเนาะหนึ่งนี่เนาะรอบสองก็สชีเข้มๆแล้วก็บเบินห้อยเอียงเลยเนาะมีแต่สีอย่างเดียวนี่เนาะสีก็สชีเป็นมิดเป็นมิดเนาะออกเป็นเม็ดแบบกระดึกกระดิกกระดึกกระดิกนี่แหละผู้บุกหุก็ับชีว่าค่อยเห็ดสีโบนี่นนั่นนี่เนาะผู้บุกหุจากสีนะชีว่าค่อยเอ้ยสีสียังโบปินอนนั่นนี้อันนี้โบแมนสีโเป็นเนาะสีมันเป็นอันนี้เนาะมันเป็น ยิงทรายนะเข้าใจบ่สียิงทรายมันสีเป็นแบบเป็นเม็ดๆคือทรายแน่ะโอเคเดี๋ยวทำมันแห้งก่อนรอไหลเมื่อยเดี่ยวออกหนึ่งฮอนโอเคโอเคเดี๋ยวเฮามาลงรอบสุดท้ายกันเลยเนาะมาสีดีดีสีเบื้องต้นึงเนาะนี่เราสีก็เป็นสีอ่าอ่านเนาะมุดเดีวสองเคสเราอ่านเดียวสองเคเท่านี้แบ็คเขียงอุ้ยอ่านเบื่อเนาะสีประมาณนี้เลยเป็นสียิงทรายเนาะชนหัวฟุ้งกับเป็นหัวฟุ้งเท่านี้เนาะ ฝุ่นไป,ไปเป๊ะเรามานี่เลยข้อมกระปองข้อม,อ,มอย่างเกจีเอาฝุ่นรอบสามกันเลยเราสุดท้ายเราสุดท้ายเอ้เราสายบีซีมันเลยนะจริงจย,ยว โอเคเนี่ลลออกมาในรอบสุดท้ายรอบสามรอบสุดท้ายเป็นรอบสามตัวนี้ให้เบิ้งจำก่อนเนี่ยนี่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 นนก็จะเป็นสีกระดูกกระดิกกระดูกกระดิกกระดูกกระดิกไวนี่แหละโอเคนัมเบอร์วันนัมเบอร์วันจะพอให้สีไว้ลุนสีสเปรย์มุนจักบอไว้ลุนสีสเปรย์แฮ hey. ร์ลุนตองโกลบลุสีสเปรย์บ้านรถไรว้ลุนลาซาด้าพร้อม โอเคเดี๋ยวมันทามันแห้งแล้วให้เบิ้งอีกแบบหนึงเนาะโอเ okay, ค let's go โอเคเดี๋ยวเราเอาเข้ามารีวิวกันเลยเนาะหลังจากเาที่สีแล้วกันน่าจะแห้งแล้วพลาดไปสามสิบนาทีแล้วมารีวิวสีเอ้ยรีวิวงานกันเลยมาสิงงานสิมเลยเน่ hey, ประมาณนี้เลยงานเดี๋ยวแกะนี่กนนะ่อนเนาะแกะอันนี้ก่อนแกะได้อย่าง ยูอะละเอียดละเอียดถือมาติดมือติดมือค่อยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยาวคอตรงนี้แกะก่อนโอเคหลังจากที่เฮาแกะสกอต์เราเบอร์เลยกับสีได้ประมาณอย่างนี้เนาะนี่เนาะนี่ให้เบิ่งงานก่อนนี่เนาะมาเลยซอ ท่อซื้อได้ทิศปลายเนาะสองทิศนี่แหละประมาณนี้ดิเดี๋ยวนี่โคตรเนยียนนี้เน,ะะเนาะลักษณะสีะมาณนี้เลยนี่ส่วนโลโก้นี่มันมีห้อยเพราะว่าค่อยตอนคัดสีละค่อยเอาถูกระพื้นเนาะโลโก้มีห้อยเพราะว่าคัดสีแล้วเอาปักกรพื้นนะเราถูไปถูมากแล้วมันวายเนาะโอ้เสียดายเพิ่งถอดเจม ี่เนาะประมาณนี้เลย์เอโอเคเดี๋ยวมีเมีบอจหน่อยเนาะเดี๋ยวตัดไปตรงนั้นเลยโอเคนะก่อนสปีกิ้กับมีเมีบอจหน่อยเนาะอ่าหลังจากจบคลิปนี้ไปกับโมกุอ่ามื้อไหนเนาะคอยสีได้ลงคลิปอีกเพราะว่าทีคลิปเยอะมาะช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดแน่แถวไข้โควิดหลายช่วงนี้ก็ต้องกักตัวกันเนาะยุ่งเรื่องก่อนอยากสร้างเครื่องก็สร้างบ้าบุได้เนาะ อาไปเอาไปเอาเงี้ยะอีกอย่างก็เงินบาบขึ้น,นแน่ละเอามายาะเนาะโอเคอ่าสำหรับคนที่ถามว่าให้ยัดจีพีเอกัเดี๋ยวเพื่อแหละคลิปหน้าเราจะให้เบิงบนะปปบ้งเนาะคลิปนี้ก็มีแต่มาให้สีทอยเบิ้งเนาะพอแบบบวกคาดนะพอคลิปบวกคาดให้สีท่อเบิลงเนาชี้ติงก็นเลยชิม่ามาลชั้นนี้แหละอ่าส่วนหนึ่งเป็นช่วงโควิดเนาะให้มู่งูดทุกคนกันกบระวังตัวเน,นะาะรักษาสุขภาพาเนี่ยไปนินไปใช้กันเลยเช็ดปากเลยโอเค ถ้าคลิปนี้ขลฟไปก่อนเี๋ยวจมาน้เนาะนี่เาท่ยกันเลยว้าเดี๋ยวคิปหน้าบางทีก,ก,ทก็เอารถเอาไปเทสบางทีก็สร้างอะไรมาใส่เนาะบายบายจึมาคลิปหน้า้ิปี้ขลไปก่อน